สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ มื้อนี้ผมมาตามบักไอ เหียกคำคู่คำตัวว่านี่ครับที่เจ้าของหน้าเพิ่นมาไล่ออก มื้อเช้าผมต่อทางคุณครับ มาคือเก่าครับคนเก่า <laughs> โอ้จะว่าเหมือนน่าสิเว้าครับผมก็เลยย้ายมาพอดีน้องไส้ผมนะครับ เลี้ยงงัวอยู่นี่ น้องน้ำพุนะครับ น้ำพุเลยว่าไอ้ลิ้นตอนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวผม สิเข้าบ้าน บ้านเจียวหยาก็ได้ไอ้ว่าซั่น โอ้น้องไส้ก็จะเป็นดีครับครับ ผมก็เลยว่าสิมาต่อนี่ครับนี่ มันอยู่พ้นนี่นะครับผมอยู่มาต่ออยู่หัวคู่สุดท้องน้องนี่แหละครับ คือว่าสิได้เยอะแล้วครับเพราะว่ามันให้แล้วให้ มื้อเช้านี่ก็ลงครับ สิลงครับเจิดไปเจิดมา เรามาไล่ออกคือเก่าแล้วครับ <laughs> เหมือนน่าสิบอกว่าอาจารย์ เดี๋ยวผมจังไหนผมขออนุญาต ปักบ่วงกันนะครับหัวคู่สุดหมองนางน้องถากหญ้าไปทานี่แหละครับ มันตัดหญ้าฮอดนี้ครับแล้วมันถากเป็นแปลนไปถาเลยโอ้ดีครับน้องไส้ก็เลย ครับผม ขออนุญาตครับอาจารย์ โอ้เสียนงามเลยครับเสียนซอ เสียนซอเตรียมเอิกพี่น้อง บัวแต้มพร้อม นกเลี้ยงครับผม ตามนี้ครับหวานเย็นแต้มเก้าสิบถ้วน ตัวเก่าแก้มือสำเร็จครับผม